นี่น้องสาวทำไมเธอถึงซื้ออะไรมาเยอะขนาดนี้ทำไมเธอถึงไม่เกรงใจพี่สะใภ้ของเธอเลยล่ะ นี่พี่ชายหนูก็ไม่ได้อยากซื้ออะไรมากหรอกนะแต่พี่สะใภ้เขาซื้อให้หนูเยอะนะสิทำไงได้ล่ะ เฉินหยวนอย่าว่าซุนซวนเลยซุนซวนกำลังจะเข้ามหาลัยแล้วก็เลยต้องมีเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่กระเป๋าใหม่เป็นธรรมดา ฉันก็เลยถือโอกาสนี้ซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับคุณลุงคุณป้าด้วย ไม่รู้ว่าคุณลุงกับคุณป้าจะชอบของขวัญที่ฉันซื้อให้หรือเปล่า เงินค่าขนมห้าล้านที่ให้นานะไปปกติแล้วตัวเธอเองจะไม่ยอมใช้มันเลยสักกะหยวนแต่เธอกลับใจกว้างสุดๆเวลาที่ซื้อของให้พ่อแม่ของฉันกับเสินซวน เฉินหยวนงั้นฉันขอกลับไปที่คาเฟ่ก่อนนะในวันนี้เสี่ยวซิวบอกว่าลูกค้าเยอะเป็นพิเศษเลยนะเธอยุ่งจนไม่สามารถรับมือคนเดียวได้ไหว อืมโอเคฉันเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวตอนเย็นฉันไปหาเธอนะ นี่ยายน้องสาวตัวดียิ้มแย้มแจ่มใสขนาดนี้เธอใช้เงินพี่สะใภ้ของเธอไปเท่าไหร่กัน น่าจะสี่แสนกว่าๆเองนะพี่ ยังไงเธอก็เป็นถึงคุณหนูใหญ่ของตระกูลเซินแค่เงินไม่กี่แสนก็ยังยิ้มดีใจขนาดนี้เธอจะเป็นผู้ดีได้ยังไงกัน โถพี่ตอนที่ฐานะทางบ้านของเรายังดีอยู่พ่อกับแม่ก็ยังไม่เคยใช้เงินฟุ่มเฟือยขนาดนี้เลยนะ นี่ยายน้องสาวเธอรู้แล้วใช่ไหมว่ากลับบ้านไปต้องพูดว่ายังไงนะ รู้นะสิก็บอกพ่อกับแม่ว่าพี่หาพี่สะใภ้ให้หนูได้ตั้งสองคนแน่เบ้ นี่ยายน้องสาวตัวดีถ้าเธอบอกแม่แบบนั้นเธออยากให้แม่ตีขาฉันหักหรือยังไง นี่เธอไม่รู้หรือยังไงว่าตั้งแต่เล็กจนโตแม่นะเข้มงวดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงที่สุดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่นน่าพี่หนูรู้อยู่แล้วว่าต้องพูดยังไงแต่ว่าพี่จะขอบคุณหนูยังไงดีล่ะ ไม่ใช่ว่าเธอเพิ่งได้ของขวัญมูลค่าสี่แสนมาไม่ใช่หรอกหรอนะนั่นมันพี่สะใภ้ซื้อให้หนูนี่ไม่ใช่พี่สันหน่อย นี่ยายน้องสาวตัวดีเดี๋ยวนี้เธอกล้าแบล็กเมลพี่ชายตัวเองแล้วอย่างนั้นหรอคิกคิกขี้เรื่องของนักธุรกิจนะจะเรียกว่าแบล็กเมลได้ยังไงกันล่ะพี่ชาย เอิมก็ได้ถ้าคราวหน้าเธอเจออะไรถูกใจก็แค่มาบอกพี่ก็แล้วกันเย้ นี่ยายลูกสาวไหนเธอบอกว่าแค่ออกไปเดินเล่นเฉยๆไงทำไมถึงได้ซื้อของมาเยอะแยะขนาดนี้กันล่ะ นี่แม่คะดูนี่สินี่คือของขวัญที่พี่สะใภ้ซื้อให้แม่กับพ่อนะคะ เหิมพี่สะใภ้อย่างนั้นเหรอนี่ไอ้ลูกชายแกไปมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แล้วนิสัยของเธอเป็นยังไงบ้างล่ะซื้อของมาให้เยอะขนาดนี้แล้วทำไมไม่พาเข้ามาที่บ้านด้วยกันล่ะ ผมคบกันมาสักพักแล้วล่ะครับที่ยังไม่ได้บอกก่อนหน้านี้เพราะรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ แม่คะหนูได้เจอพี่สะใภ้มาแล้วล่ะพี่สะใภ้นะนิสัยดีมากๆเลยทั้งอ่อนโยนแล้วก็ใส่ใจแถมยังเป็นแม่ศรีเรือนอีกด้วยนะคะ และทันใดนั้นพ่อแม่ของเซินหยวนก็ได้ดึงตัวเซินซวนมาเพื่อซักถามไล่เลี่ยว่าแฟนสาวของเซินหยวนเป็นยังไงและคบกันยังไง หาให้ตายเธอดีนะที่ยังมีน้องสาวอยู่ ถ้าเป็นฉันแล้วก็คงเก็บอาการไม่อยู่ไปนานแล้ว หลังจากนี้มีเรื่องต้องทำยุ่งๆอีกเยอะเลย เช้าวันพรุ่งนี้ต้องไปรับชินาวีน้องของนานะอีก สุดสัปดาห์นี้ก็ต้องไปเดินเล่นเป็นเพื่อนอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วยังต้องพาน้องรหัสเสี่ยวหลงหนีไปใช้จ่ายเพื่อเอายอดเงินคืน สัปดาห์หน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการธุรกิจจะเริ่มสอบประเมินผลอีกครั้งแล้ว พอโปรเจกต์ผ่านก็จะได้รับธุรกิจลึกลับจากท่านพ่อระบบ หานี่มันช่างน่าตื่นเต้นจริงๆเลย และภาพก็ได้ตัดมาเวลาสี่ทุ่ม นานะพรุ่งนี้ต้องไปรับชินาวีวันนี้ฉันขอนอนที่นี่นะ อืมได้สิพอดีเลย ฉันเพิ่งไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆมา ฉันอยากจะลองกับนายสักหน่อย เอ๋อะไรใหม่ๆอย่างนั้นหรอ นานะ พอเธอพูดแบบนี้แล้วฉันตาสว่างขึ้นมาเลย อืมอดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะ เหิมน้ำแข็งกับน้ำร้อนอย่างนั้นหรอ นานะ คืนนี้เธอไม่คิดจะให้ฉันนอนเลยใช่ไหม ดะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน เป็นยังไงบ้างเซินหยวนดีไหมแบบนี้นะ นะ นานะ นี่มันไม่ดีแล้ว ผมเกือบจะควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้วนะ เช้าวันต่อมา นี่ยายลูกสาวตัวดี เธอไปอยู่กับพี่สาวของเธอก็ช่วยงานพี่เขาด้วยละ ยังไงซะเขาก็ทำงานยุ่งๆนะ แม่คะพี่เขยบอกว่าพี่เขยเขาจะจ้างแม่บ้านให้กับพี่สาวไม่มีงานอะไรที่พี่สาวต้องทำเองหรอกค่ะ แม่บงแม่บ้านอะไรกันละไม่เห็นต้องเสียเงินกับเรื่องแบบนี้เลย งานซักผ้างานทำกับข้าวพวกนี้เราก็สามารถทำเองได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอกหรอ นี่ชินาวีลูกต้องรู้จักโตเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะ ช่วยแบ่งเบาภาระพี่สาวเขาด้วย แม่คะชินาวีก็แค่เข้ามาเพื่อปรับตัวก่อนเท่านั้น มีหนูกับเฉินหยุดอยู่ด้วยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ คุณนะครับไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับ พวกเราจะดูแลชินาวีอย่างดีอย่างแน่นอน โอ้โห ลูกเขยของเธอเปลี่ยนรถอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ นั่นน่าจะเป็นจีวากอนนะ ราคาตั้งสองสามล้านแน่ ฮะ พวกเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนั้นหรอก เอาเป็นว่าถ้านานะกับเฉินหยวนชอบมันก็พอแล้วล่ะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วที่เฉินหยวนมาที่บ้านชินาวีก็ชื่นชมเขาเป็นพิเศษ ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรไม่ดีหรือเปล่า นี่ชินาวีเธอสอบเข้ามหาลัยทำได้ดีหรือเปล่า แล้วยื่นสมัครที่ไหนไปล่ะ อืมก็ดีอยู่นะคะ หนูยื่นสมัครที่เมืองชิงเฉิงนี่แหละค่ะ อืมก็ดีเหมือนกัน อยู่ที่ชิงเฉิงจะได้มีคนคอยดูแลตลอด พี่สาวก็เตรียมห้องไว้ให้เธอแล้วด้วย ห้องที่บ้านของพี่สาวไม่ใช่ว่าต่อไปจะ เออคือว่าแบบนั้นไม่ดีมั้งคะพี่เขยพี่สาวหนูเกรงว่าหนูจะไปรบกวนพวกพี่นะ เหือมจะมารบกงรบกวนอะไรกันล่ะพี่สาวของเธออยู่บ้านคนเดียวน่าเบื่อจะตายมีเธอไปอยู่เป็นเพื่อนก็น่าจะดีขึ้นมาหน่อย นี่น้องสาวพี่เขยนะไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกนะไม่เป็นอะไรหรอก พี่เขยอายุมากกว่าฉันแค่ไม่กี่ปีเองตอนคุยกับฉันก็อ่อนโยนเป็นพิเศษพ่อกับแม่ก็ได้ความเคารพจากเพื่อนบ้านเพราะพี่เขยตอนนี้ที่บ้านเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย แต่ทำไมวันนี้พอเห็นหน้าของพี่เขยแล้วใจของฉันมันเต้นตึกตักยังไงก็ไม่รู้ ค่าความชื่นชอบหกสิบ เฮ้เฮ้ค่าความรู้สึกดีนี่มันโผล่ออกมาจากที่ไหนกันยายเด็กนี่มองฉันผ่านฟิลเตอร์สุดยอดอะไรอยู่กันแน่นะนี่คิดจะล่อลวงให้ฉันทำผิดบาปอย่างนั้นเหรอเนี่ย นานะเธอพาชินาวีไปเที่ยวเธอฉันยังมีธุระอื่นๆต้องไปทำอีกเธอไม่ต้องรอฉันกินข้าวกันก่อนได้เลยนะ อืมอืมโอเคฉันรู้แล้วนายไปทำธุระของนายเธอ ครึ่งชั่วโมงต่อมาใต้ตึกบ้านของหลี่เสี่ยวหรืออาจารย์ที่ปรึกษาของเส้นหยวนนะครับ นี่เมืองเมืองให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะฉันก็แค่ทำความผิดพลาดแบบที่ผู้ชายทุกคนเขาทำกัน นี่เมืองเมืองเธออย่าเป็นแบบนี้สิจริงๆแล้วครั้งนั้นฉันก็ไม่ได้ตั้งใจนะ นี่เอาอย่างนี้ไหมเมืองเมืองเธอลงมาก่อนให้โอกาสฉันได้อธิบายต่อหน้าเธอสักครั้ง หืมเขาคือแฟนเก่าของหลี่เมิ่งอย่างนั้นเหรอไม่แปลกใจเลยที่หลี่เมิ่งจะเกลียดผู้ชายนอกใจเข้ากระดูกดำนะ ครั้งที่แล้วที่โดนหลี่เมิ่งด่าซะเสียหมาอยู่หน้าขับเฮาก็เป็นเพราะแกคนเดียวเลย เลวก็เลวไปแล้วเลิกก็เลิกกันไปแล้วยังจะตามมาตอแยไม่เลิกอีกอย่างนั้นเหรอ งั้นฉันคงต้องช่วยหลี่เมิ่งจัดการสถานการณ์หน่อยแล้วถึงจะไม่ได้หวังให้เธอต้องมาซาบซึ้งอะไรแต่ยังไงอาจารย์ที่ปรึกษาก็คงเข้าใจความหวังดีของฉันแหละนะ ยังไงซะรักวัวก็ต้องให้หญ้ารักปลาก็ต้องให้น้ำมันอดไม่ได้จริงๆนี่นา เฮ้ยไอ้บ้าบัดซบเอ้ยนี่แกมาดับรถอะไรหน้าทางออกรถของฉันวะแกขับรถไม่เป็นหรือยังไง เหือมอะไรของไอ้หมอนี่การอารมณ์ร้อนเป็นบ้าเลยตัวเองจอดรถกินเลนสองช่องยังมาทำตัวไร้มารยาทอีกงั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจไอ้หมอนี่แล้วล่ะ จอดตรงนี้แล้วมันทำไมกันขวางก็ขวางไปซียังไงรถข้างในที่ออกไม่ได้ก็ไม่ใช่รถฉันสักหน่อยเฮ้ยไอ้บ้าบัดซบเอ้ยนี่แกขวางทางออกของรถฉันแล้วยังทำกลางอีกนะรวยแล้วมันจะทำไมกันฮะ งั้นแกก็ลองทายดูซิว่าฉันเป็นใคร แต่ฉันจะบอกอะไรอย่างหนึ่งให้แกฟังนะด้วยนิสัยของแกแบบนี้แล้วหลี่เมิ่งนะไม่มีวันมาคบกับแกอีกหรอก หานี่แกเป็นใครกัน เอ้ยบัดซบเอ้ยที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองไม่แปลกใจเลยที่เธอไม่ยอมมาเจอกับฉันที่แท้ก็ไปเกาะคนรวยคนใหม่แล้วนี่เองบ้าเอ้ย เฮ้อนี่แกนะยังไม่รู้อีกอย่างนั้นเหรอหลีเมิ่งคบกับฉันมาสองสามปีที่จนป่านนี้เธอยังไม่มีแฟนใหม่ก็เพราะว่าเธอยังลืมฉันไม่ได้ยังไงล่ะเพราะฉะนั้นต่อให้แกคบกับเธอในตอนนี้แกก็ไม่มีวันได้หัวใจของเธอทั้งหมดไปหรอก ฮึถ้าหากว่าแกรู้ว่าฉันกับหลีเมิ่งคบกันมาสองสามปีว่าอย่างไงล่ะรู้สึกขยะแขยงขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะ หือไอ้เจ้านี่มันตลกดีใช้ได้เลยนี่วานี่มันมุกเดียวกับฉันที่ใช้ปั่นประสาทโหจินนอกโรงเรียนตอนนั้นเลยไม่ใช่หรอกหรอ แต่ถ้าเทียบกันแล้วการโจมตีของไอ้เวนนี่มันห่วยแตกมากๆเลยว่ะ นี่น้องชายไม่เป็นอะไรหรอกฉันไม่คิดจะครอบครองหัวใจของเธอทั้งหมดอยู่แล้วฉันเป็นคนรู้จักพอนะแค่ได้ตัวเธอมาฉันก็พอใจแล้วล่ะ หาอะไรนะนี่แกกับเธอ